สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับ กับเขยสุโขทัย สะใภ้กาฬสินธุ์ครับ มามื้อนี้พาพี่น้องมาแกงอ่อมเครื่องในไก่เนาะครับ ขั้นตอนแรกครับ เฮาก็ใส่ตะไคร้ พริก หอมแดงลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ รอไก่สุกจักหน่อยครับ แล้วค่อยใส่ผักลงไปครับ แล้วเฮาก็สิใส่ผักกวางตุ้งลงไปครับ พี่น้องมีผักอิหยังที่มักก็ใส่ลงไปได้เด้อครับ อันนี้ ใส่ตามชอบได้เลยครับ ผักนี่ นี่ ก็คนให้เข้ากันครับ แล้วเฮาก็รอกวางตุ้งสุกจักหน่อยครับ เฮาก็มาชิมแล้วก็มาปรุงรสกันครับ เติมเกลือนิดหน่อยครับ ชูรสนิดหน่อยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะครับ ปล่อยให้หม้อเดือดจักหน่อยครับ แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือผักชีลาวเนาะครับ กับต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลย แกงอ่อมแบบบ้านๆ ของเฮาครับ แกงอ่อมใส่น้ำปลาร้าบ้านๆ ของเฮา แซ่บครับนี่ เป็นจั่งใดครับ หน้าตาน่ากินบ่น้อครับ คันมักก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์ให้แหน่ครับ กดแชร์ให้นำ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พร้อมครับ คันอยากเบิ่งเมนูใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับ อยากเห็นเมนูใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้พอส่ำนี้อะเนาะครับ จั่งพ้อกันมื้อหน้าคลิปใหม่ สวัสดีครับ